ผู้จัดละครให้รักพิพากษาพร้อมกรรชัยเข้ายื่นหนังสือชี้แจงอัยการสูงสุด จากกรณีกลุ่มอัยการไม่พอใจเนื้อหาละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษา ออกอากาศทางช่อง สาม ที่มองว่าการทำหน้าที่ของพนักงานอัยการนั้นบิดเบือนข้อเท็จจริง และสร้างความเข้าใจผิดให้แก่ประชาชน โดยเช้าวันนี้ สิบหก สิงหาคม ต้น นทนนท์ ชนลำพี ผู้จัดละครค่าย ชลลัมพีโปรดักชั่น พร้อมด้วยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย จากรายการโหนกระแส ผู้ประสานงานกับหน่วยงานอัยการหอบเอกสารเข้าพบ วงศ์สกุล กิตติพรหมวงศ์ อัยการสูงสุด เข้าชี้แจงการที่อาคาร เอ สำนักอัยการสูงสุด ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ